เข้าไปข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูว่าความลึกของแขนนะครับร่องแขนลึกขนาดไหนนะครับ ลึกมากนะครับนะครับ เนื้อมวลสารต่างๆนะครับ ก็ต้องใช้กาลเวลาเท่านั้นนะครับ ที่จะกำหนดให้สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นได้นะครับ นะครับ ดูร่องแขนนะครับ ลึกมากนะครับส่องจน ครับจนเข้าเข้าเกือบไม่ถึงนะครับนะครับ เห็นเห็นถึงนะครับถึงนะครับ ระดับสายตานะครับ ก็ในส่วนของหน้าตาใบหูชัดเจนนะครับ ดูขอบด้านข้างต้องชัดเจนนะครับ ลึกสูงนะครับ แล้วก็ขอบด้านข้าง นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในส่วนของ อ สี ที่เป็นแบบ ดำๆนะครับ เหลืองๆคราบนะครับ นอกจากคราบแป้งนะครับ นี่ครับคราบแป้งจะเป็นขาวๆนะครับไอสิ่งที่เป็นดำๆเหลืองๆเหล่านี้ เรากำหนดไม่ได้นะครับ ว่าจะให้ขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า พระแต่ละองค์นะครับ จะมีการ ตอบปฏิกิริยานะครับ กับ เนื้อเม็ดมวลสารนะครับ กับอากาศนะครับ แล้วก็กาลเวลานะครับ จะขึ้นตัว เหลืองๆดำๆให้เราเห็นนะครับได้พบได้เจอนะครับ ดูตามร่องแขนนะครับ ครับลึกมากนะครับ แล้วก็ดูตาม ฐานนะครับ ฐานที่เป็นแบบรอยแตกรอยแยกแบบนี้นะครับ เป็นแบบธรรมชาตินะครับ นะครับ ไม่สามารถทำได้ทุกองค์นะครับ ทุกองค์ทุก ทุกๆเหรียญทุกๆเนื้อพระไม่สามารถทำได้นะครับนี่ครับต้องต้องอาศัยธรรมชาติเท่านั้นนะครับ นะครับ เนื้อจะเป็นปุยๆนะครับ นุ่มมากนุ่มตานะครับ ดู เป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่สำคัญนะครับ ด้านหลังนี่สำคัญ คนที่ไม่เคยเล่นหานะครับ จะเห็นมองส่วนเนื้อเกินเนื้อปิ้นเนี่ย นะครับ บางคนไปแกะออกนะครับ อย่าไปแกะนะครับ อย่าไปแกะออก จะให้ขอบมันสวยนะครับ อย่าไปแกะนะครับ มันคือธรรมชาติ ที่พระแต่ละ แต่ละ รุ่นแต่ละองค์มีนะครับ สำหรับคนที่เช่าหาแล้วก็แสวงหานะครับ ก็จะเป็นที่เข้าใจกันดีนะครับ ว่าเนื้อปิ้นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่มันบ่งบอกนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ นี่ครับคือด้านหลังนะครับหลวงปู่โต๊ะตอกลึกมากนะครับ ในบล็อกนะครับบล็อกนี้นะครับ เป็นยุคต้นนะครับ ยุคต้นก็จะความเก่านะครับ ก็จะคล้ายๆกับสมเด็จนะครับ คล้ายกันกับสมเด็จนะครับ นะครับ เนื้อครับออกเป็น เนื้อ เป็นออกนุ่มๆนะครับ ดูนุ่มตานะครับ แล้วก็ ด้านในด้านข้างก็จะเป็นซอกคอลึกๆแบบนี้นะครับ นะครับนี่ครับ ครับนะครับ ดูครับชัดเจนทุกที่นะครับไม่ว่าจะส่องไปตรงไหนก็ชัดเจนนะครับ เพราะว่าการเก็บรักษานะครับ ตัวนี้เคยเคยอยู่ในเลี่ยมทองมาก่อนนะครับก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจนะครับแกะทองไปขายได้ สามพันสองร้อย นะครับก็เลยทำให้พระองค์นี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นก็คงจะกลับเข้าไปสู่ในโหมดของเลี่ยมทอง นะครับทองคำแท้เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ครับสวัสดีครับ